ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทวันนี้นิทานอีสปแสนสนุก2ภาษาไทยอังกฤษนะคะ มาดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
The Dog in the Manger. One afternoon, a dog jumped into the manger of an ox. It lay comfortably on top of the haystack. Soon afterward, the ox that was the owner of the manger came back. It walked into the manger, making the dog wake up. The dog was mad to be woken up, so it barked at the ox. When the ox was walking closer to the manger, the dog tried to bite the ox. Eventually, the ox gave up the chance to eat its own hay. It walked away. Moral of this fable? The bully always ignores the distress of others.
นิทานอีสปเรื่อง หมาในรางหญ้า บ่ายวันหนึ่ง หมาตัวหนึ่ง กระโดดเข้าไปในรางหญ้าของวัว จากนั้นมันก็ล้มตัวลงนอนบนกองฟางอย่างสบายใจ ไม่นานนัก วัวตัวที่เป็นเจ้าของรางก็กลับมา และเดินไปกินฟางในรางของมัน ซึ่งทำให้เจ้าหมาที่หลับอยู่ตื่นขึ้นมาทันที ด้วยความโมโหที่ถูกปลุก มันจึงลุกขึ้นเห่าใส่วัว และยังพยายามจะกัดเมื่อเห็นวัวเดินเข้าไปใกล้ราง ท้ายที่สุดเจ้าวัวซึ่งหมดโอกาสจะได้กินฟางของตัวเองก็เดินหนีไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพาลมักไม่สนใจความเดือดร้อนของผู้อื่น
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย